ใส่โกโก้มาอีกสอง ก็อันนี้อีกหนึ่งได้หรือเปล่า โอเค พอครับผม เข้าไปเลย รอครับผม ก็ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาอันนี้ไปทิ้งก่อน โอเคครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Simulator อีกแล้วนะจ๊ะ ก็ในวันนี้เราก็จะมาเปิดร้านเป็น part 2ครับผม ในวันที่ 4 นะครับ นะ แต่ก็ชิวๆว่าวันนี้มาเปิดร้านแบบชิวๆพี่นะ ก็สวัสดีครับคุณลูกค้าจะเอาอะไรหรือเปล่าครับ แดกโกโก้เยอะๆ แล้วผมจะไม่หงอกนะครับ เอาดี จริงอ่ะ จริงสิครับคุณลูกค้า ทั้งหมด 16 นะครับ ทอน 18 นะครับผม จุดหนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ เอาอันเดียวนะครับ 499 ครับผม ขอบคุณครับที่มาใช้บริการ รับอะไรดีครับคุณลูกค้า โกโก้ 15 โอเค ขอบคุณครับที่มาใช้บริการคุณลูกค้า อีก 20 วิมาส่งนะ สวัสดีครับคนสวย เอาอะไรครับ เอาอันเดียวจะอิ่มเหรอครับเนี่ย ขอดีครับ ขอบคุณครับที่มาใช้บริการคุณลูกค้า สวัสดีครับพี่ เอา ทำไมเอาอันเดียวอ่ะพี่ ก็ร้านมึงไม่มีอะไรอ่ะ เอ้ย โอเคครับ อันเดียวอีกแล้วเหรอพี่ โอ้ ขอบคุณครับผม เอาอะไรอะพี่เจ๊ อ๋อ เมื่อกี้เพิ่งมาซื้อไม่ใช่เหรอครับเนี่ย ขอบคุณครับผม สวัสดีครับคุณป้า ซื้ออะไรไปลูกกินเหรอครับคุณป้า ร้านมันก็มีแค่สองอย่างเนี่ยนะ จะให้ซื้ออะไรเยอะนี่ โอ้ย ไม่มีอะไรกินเลยวะ ไปแล้ว โอเค เปิด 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 แล้วก็วาง ทิ้ง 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 ไหน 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 ขอตั้งราคาแป๊บครับผม <coughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ 15 นะครับผม <coughs> แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับผม 499 ทอน 3นะครับ ขอบคุณครับผม ตอนนี้ 6 เหรียญนะครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับผม เปิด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 แล้วก็วางครับผม เว้ยเว้ยเว้ยงานรีบงานรีบขอบคุณครับคุณลูกค้า ปึ๊บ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 ต้องเร็วนะครับความไวเป็นของปีศาจครับผม แล้วก็ทิ้งก่อนครับผม <coughs> สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ $8นะครับผม ผมครับที่ไม่ใช้บริการ สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ 12.30 นะครับ โอเคขอบคุณครับผม สั่งอะไรมาอีกครับผม ซื้อครับผม โอ้ สวัสดีครับวันนี้เอาเยอะนะครับเนี่ย 33.15 ขอบคุณครับที่มาใช้บริการนะคุณลูกค้า ทิ้งทิ้งทิ้ง โอเค ก็ต่อไปก็รอก่อนครับผมจัดร้านก่อน นะครับ เราต้อง ไม่ใช่ จะปลดล็อกอันนี้ต้องทำไงเนี่ย ต้องซื้อเหรอ ต้องซื้อเหรอ200เก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม200นะ อ๋อ ฉันให้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว แป๊บนึงครับผม ก็ใกล้จะเช้าแล้ว ต้องจัดของก่อน ต้องจัดของก่อนทำไมเวลามันเร็วอะไรขนาดนี้วะ ปึ๊บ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 นะครับผม ปึ๊บ โกโก้ครับผม ขายอะไรก็ได้อะตอนเนี้ย ได้เงินเยอะๆขายไปเถอะ <laughs> ขายแค่อย่างเดียวก่อนครับช่วงนี้แบบตังค์ไม่ค่อยจะมีอ่ะ โอเคเช้าแล้ว เช้าแล้ว <laughs> ต้องเอา ขนมปัง สองที่น้ำ ตังค์ไม่พอ เอาแค่ขนมปังก่อนแล้วกันนะผม เอาแค่ขนมปังก่อนแล้วกันนะผม โอ้ยหยิบมาเลยครับคุณลูกค้า ยินดีต้อนรับครับผม14 ดอลลาร์นะครับผม ขอบคุณครับที่ใช้บริการ 13 นะครับผม ขอบคุณครับผม เราต้องได้อัพด้วยครับผมนะ เพื่อจะได้ เอาของเอานงเอาน้ำมาขายนะครับผมนะ ทำไมงั้นนี่ น่าจะไม่ได้นั่นแหละครับผม ขอบคุณครับที่ใช้บริการครับคุณลูกค้าที่น่ารัก สงสัยพี่กินโกโก้มากไปนะครับเนี่ยถึงตัวดำขนาดเนี่ย แล้วมึงเสียอะไร แล้วมึงเสียอะไรขอโทษครับคุณลูกค้า โอ้ยไม่น่าเสียกเลยเนาะ21หมดแล้วพี่คนสวย โอเค สุดยอด ปี๊บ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 เว้ยขอบคุณครับที่มาใช้บริการนะคุณลูกค้า รับอะไรดีครับ จ่ายเป็นบัตร ATM นะครับคุณลูกค้า โอเคขอบคุณครับ วางวางวาง โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า18นะครับทอน27นะครับผม โอเคขอบคุณครับ 3.15 นะครับคุณลูกค้า วาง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 ครับผม ทิ้ง ทิ้งก่อน โอ้ยโอ้ยคนเอาเยอะนะครับเนี่ย ติดติดติดครับผม35นะครับจุด05ขอบคุณครับคุณลูกค้าที่มาใช้บริการ16โอเคขอบคุณครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหงานนี้มีรวยอ่ะ งานนี้มีรวยอ่ะเพื่อน <coughs> ต้องได้ โอ้ยโอ้ย ลูกค้าลูกค้า ทอน18นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้า แป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้า โอ้ ว้าวุ่นจริงๆ ทอน 28 นะครับ จุด โอเค ขอบคุณครับ ชำระด้วยเงินสดนะครับ โอเค ขอบคุณครับที่มาใช้บริการ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 20 นะครับ โอ้ย สมอง error แล้วเนี่ย ขอบคุณครับคุณลูกค้า <coughs> ต้อง ซื้ออันนี้ก่อน ใช่ปะ เฮ้ย อะไร นี่ไงสินค้าใหม่ เอาน้ำมาสองชุด นี่อะไรอะ ลีนเหรอ เอามาสักอันนึง แล้วก็ นม รายการสั่งซื้อ ฮะ โอเค สั่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ ตังค์เราก็เหลือ 20 นะครับ เหลือ 23 แล้วครับผม ไม่เป็นไรนะ เพื่ออนาคตที่ดีอะ เราต้องลงทุน สักเล็กสักน้อยนะครับ ลงทุนสักเล็กสักน้อยจะเป็นไรไป ราคาก็ ไม่ได้เวอร์ แต่ชิบหายอย่างหนึ่งละ เปิดร้านเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าที่ใส่ของน่าจะไม่พอนะ เปิด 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 อันนี้วาง เอ้า วางไม่ได้ใช่ไหม มันต้องใส่ตรงไหนอะ ชิบหาย วางไม่ได้ ซื้อมาทำไมเนี่ย วางไม่ได้อะ ทำไงดี ทำไงดี มันวางไม่ได้ มันต้องซื้ออะไรมาใส่วะ 16.10 นะครับคุณลูกค้า โอเค ขอบคุณครับที่มาใช้บริการ ปึ๊บ 5.05 นะครับผม โอเค 5.05 นะครับผม ขอบคุณครับ มันต้องได้สั่งอะไรมาใส่วะ นี่เหรอ นี่เหรอ 250 เลยนะเนี่ย 250 เลยนะเนี่ย นี่ล่ะ เหมือนกัน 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 ทอน 2.90 นะครับผม ขอบคุณครับ ทอน 5.9 นะครับผม โอเคขอบคุณครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 1.90 นะครับผม 6 ดอลนะครับผมโอเคขอบคุณครับ ดูอะไร นมวางได้ไหม วางไม่ได้อีกโอ้โหชิบหายครับทีนี้ บอกได้อย่างเดียวว่าชิบหายฮะ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย ชิบหาย6 ดอลลาร์ โอ้โห คือเราสั่งของพวกนี้มาคือ วางไม่ได้เลย อันนี้อะไร นม วางไม่ได้โอ้โห เดี๋ยวคุณลูกค้า 5.0 นะครับผม วุ่นวายเลยทีนี้ อะไรอีกอันนี้ นี่วางได้ วางกัน โอ้ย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 ทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อน ปึ๊บปึ๊บ12นะครับทอน3นะครับผมขอบคุณครับ6 6 6 ดอลลาร์นะครับ ตั้งราคาตั้งราคา11นะครับผม ทิ้งก่อน ทิ้งก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย6เลยเหรอครับเนี่ย เปิดดู อันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมทิ้ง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  ร้านปิดแล้วเนาะ สิ่งที่ขายได้คือมีไอ้นี่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ขอสั่งของเข้าร้านก่อน ขอสั่งของเข้าร้านก่อน เพราะไอ้พวกนี้มันใส่ไม่ได้2 ชิ้น โอเคประมาณนี้ครับผม ซื้อมาเลย ตังเหลือ40อันนี้คืออะไรกดใช้เลยได้ปะ โอเคกดใช้เลยครับผม ขนมปังฮะวาง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 นะครับผม เราต้องเก็บตังค์ไว้ โอ้ยไม่ทิ้งสิพวก วางวางวางครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผม 4 วิครับผม รอแป๊บหนึ่งครับผม ปึ๊บ มาแล้ว เปิดกล่องครับผม วางไว้ครับ ฉันโกโก้ โอเคครับผม ทิ้งไปเลย ปึ๊บ วางครับผม ปึ๊บครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวลูกค้ามา นั่นไง พูดปุ๊บมาปั๊บเลย ปึ๊บ ปึ๊บ สวัสดีครับคุณลูกค้า อันนี้ต้องปิดไว้ก่อน ไม่งั้นของมันจะเสียครับผม ไม่งั้นของมันจะเสียนะครับ 17 ดอลลาร์นะครับคุณลูกค้า โอ้โห คนนี้เอาเยอะนะครับเนี่ย 32.20 นะครับผม ขอบคุณครับที่มาใช้บริการ หยิบมาป้า หยิบมา หยิบเยอะๆ หยิบเยอะๆ ครับป้า เออ นั่นแหละ ปึ๊บ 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 โอ้โห 38 นะครับ ทอน 11.85 นะครับผม โอเค ปึ๊บ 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 จ่ายด้วยบัตรเครดิตนะครับคุณลูกค้า จุด 10 นะครับ โอเค ขอบคุณครับคุณลูกค้าที่มาใช้บริการร้านเรา วันนี้ขายดีเว้ย วันนี้ขายดี แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า โอเคครับผม ขอบคุณครับที่มาใช้บริการ เป็นไรครับคุณผู้หญิง คอตกทะเลาะกับผัวมาเหรอครับ อย่าเสือกไอ้เหี้ย โอเคครับผม ไม่เสือกครับ ไม่เสือกครับคุณลูกค้า โอเค รวยๆ ฮะ รวยๆ ดูรวยๆ เลยฮะ จังหวะนี้ หยิบเยอะๆ เลยครับคุณลูกค้า ผมจะได้มีตังค์ไปซื้อตู้กดน้ำครับ โอ้ย โอ้โห แค่นี้พอครับ ขอบคุณครับคุณลูกค้าที่มาใช้บริการร้านเรา นี่ครับเงินทอน คือแบบช่วงตอนนี้ก็เริ่มรุ่งละ เริ่มรุ่งละนะครับผม โอ้ย สวัสดีครับคุณลุง เอาอะไรดีครับ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับ 32 ทอน 27 นะครับผม ขอบคุณครับที่มาใช้บริการ จ่ายเป็นบัตรนะครับผม 11.05 ครับผม จ่ายเป็นบัตรเครดิตนะครับผม ฮึบ ความไวเป็นของปีศาจนะครับผม ซื้อครับผม ซื้อมันเลย ซื้อมันเลย เพราะ ไม่งั้นเราก็จะขายน้ำไม่ได้สักทีครับผม นะ ไม่งั้นเราก็จะขายน้ำไม่ได้สักที สั่งมาเลยดีกว่า 6 ดอลลาร์นะครับคุณลูกค้า เปิด หยิบ วาง วาง แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า วาง โอเค โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ตั้งนานไปหน่อยครับ 18 นะครับผม ขอบคุณครับที่มาใช้บริการของผมคุณลูกค้า วาง โอเค ทิ้งครับผม โอเค เปิดร้านดิ ตั้งราคา เขาขายอยู่ 2 หยวนนะครับผม เราต้องเอาราคาขึ้นมานิดๆหน่อยๆ โอเค แล้วก็มีตัวนี้คือครบหรือเปล่า วางไว้ครับผม พอดีเลย มาคือน้ำเหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> วางครับผม พอดีครับผม ทิ้งไป เหลือนมอยู่อีกหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องนะครับ ใส่ไม่ได้ก็ปิดไว้ก่อน ปิดเอาไว้นี่ก่อนนะครับผม ตั้งราคาน้ำ เราขาย 2 เลยแล้วกันนะครับผม ปุ๊บ โอเค ก็ โอเคครับผม ก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมนะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะผม ก็สำหรับ part นี้ก็ไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันจุ๊บเมื่อครับทุกคน พี่ครับ ร้านปิดแล้วครับพี่